ขวาใส่กล้องกลาง
ถ่ายรูปเหรอ
แล้วก็กล้องซ้ายหน่อยกล้องซ้าย
ตอนนี้
แช่ไปเลยแช่ไปเลยไม่เป็นไร รอยกมือกล้องต่อไปค่ะกล้องต่อไป
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวก่อน
ครับสวัสดีครับออฟครับ
สวัสดีครับเตตะวันครับ
ออฟจุมพลครับ
โอเคพูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
ครับวันนี้โห
ให้
คนเยอะมากๆคนเยอะมากๆคือก็มีสายคอสเพลย์เยอะมากๆนะครับแล้วก็มีคอสเพลย์ที่เป็นคนญี่ปุ่นจริงๆอ่ะมาที่นี่ด้วยคนต่อแถวกันถ่ายรูปรู้สึกว่ามันก็เป็นงานที่
คนเยอะใช่ อย่าง โอ้ยใช่ใช่ใช่
กว้างขวางเหมือนกันแล้วคนเยอะมากเหมือนกัน
ใช่ ไม่เป็นงานที่แบบเหมือนเราเข้ามาได้กลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเนอะ
อืม
แบบเหมือนแบบบรรยากาศในงานไม่ใช่กลิ่นตัวนะไม่กลิ่นตัวมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบว่าวงที่โชว์ขึ้นก่อนเราก็เป็นวงแบบมีความเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นเลยน่ารักมากเลยอะแล้วก็แบบ
อ๋อโอเคโอเค ครับ เป็นคนญี่ปุ่นใช่น่ารักจริง
เหมือนได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยแต่ว่ามาเจอคนที่นี่
เห็นไหมเราขึ้นบนเวทีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วบนเวทีหน่อยเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ก็ร้องเพลงไทยกันครับ
ใช่เราเพลงไทยเพราะว่าเรามากับ isuzu ไงครับเราก็ต้องร้องแบบเพลงไทยแต่ว่าถ้ามีโอกาส
ใช่ แต่เราร้องให้มันติดญี่ปุ่นหน่อยเนอะมันเรามีความแบบน่ารักแบบญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่จะพยายามให้เป็นอย่างนั้นครับ
โอเคแล้วทีนี้เห็นแฟนคลับเป็นไงบ้างบางคนมารอตั้งแต่8 โมงเช้าเลยนะ
โหดมาก8 โมงผมยังไม่ตื่นเลยประเด็นนะครับแล้วก็ บางคนมาจากต่างจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็มาแล้วก็ให้แบบให้กำลังใจเราที่ดีมากๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้เลยครับคนที่อยู่หน้าเวทีนี่ผมว่าน่าจะอยู่มาตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับถ้าพูดถึงญี่ปุ่นเรานึกถึงอะไรฮะแต่ละคน
ของผมเป็นการอาหารกับการช้อปปิ้งเพราะว่าผมชอบสองอย่างนี้มากที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นนึกถึงความมีน้ำใจความให้ครับคือแบบการให้คือแบบว่าคือญี่ปุ่นก็ต้องให้อะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่อะไรคือคนญี่ปุ่นอ่ะคือความน่ารักของคนญี่ปุ่นเวลาไปทุกครั้งนึกออกว่าเวลาแบบแฟนๆเจอเราเขาจะแบบมันมีความแบบน่ารักแล้วก็
แต่แฟนคลับญี่ปุ่นน่ารักมากจริงๆครับน่ารักมาก
เออจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เวลาของที่เขาให้เราเป็นของที่เขาแบบตั้งใจประดิษฐ์ประดอยมาให้เราซึ่งมันมีความแบบความญี่ปุ่นมากของทำมือเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมาก
อืม
ทีนี้ถามต่อเรื่อง
ๆใช่ครับ
fan meeting หน่อยเรากำลังจะมี fan meeting ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้เล่าหน่อยเป็นไงบ้างเตรียมการ
อันนี้ให้ฝ่ายพี่เป็นคนตอบดีกว่าครับ
โอ้โห หมายถึงคอนเสิร์ตเบลูก้าของเราสองคน
ก็คือเรา สี่คนไทนิวออฟกันซึ่งเราก็ได้เขาเรียกว่าอะไรเดียมีเขาโครงแล้วอาจจะยังแบบเตรียมการไม่เสร็จแต่มีเขาโครงแล้วก็คือมีคอนเซ็ปต์ของงานแล้วมีแบบคอนเซ็ปต์หลวมๆมีธีมแล้วอะไรเงี้ยซึ่งแล้วเพลงที่จะโชว์เนี่ยก็แบบมีคิดไว้แล้วบ้างอะไรเงี้ยแต่อาจจะยังไม่ได้แบบเป๊ะมากเลย
อ่าสี่คน ครับ มีธีมแล้วด้วย ใช่ใช่ครับ ตอนนี้เป็นการแบ่ง part อยู่ครับว่า
ใช่ใช่
จะมีกี่ part แล้ว part นี้จะทำอะไร part นี้จะทำอะไร part นี้แต่รับรองว่ามันจะไม่เหมือนคอนเสิร์ต ที่หวังเสียงร้องที่ดีอะครับนะครับมันคงจะไม่เป็นแบบนั้นมันจะเป็นการวาไรตี้อะไรขึ้นมาก็ได้ให้คนสนุกสนานกับเรา
ใช่ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเนี่ยก็ต้องมีเสียงร้องที่ดีเพราะมาต้องดึงมาดึงมีมหน่อย
ใช่ครับ มาช่วยเราร้องนะครับ
ไม่แต่เราจะถึงแบบถึงเราจะไม่ใช่แบบนักร้องมืออาชีพกันแต่พวกเราอ่ะก่อนถึงสุดเดี๋ยวเราจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดเราก็จะฝึกซ้อมอย่างดีครับ
ครับ
แปลว่าก็อาจจะมีโชว์ลับแอบมาเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยใช่ไหม
อันนี้มีแน่นอนครับคือโชว์เต้นของเตนะฮะ
ใช่แล้วก็โชว์ ASMR เพราะเราแบบที่บอกเราไม่ได้หนักร้องเต้นเนอะก็จะเป็น ASMR
แล้วมันรับยังไงเนี่ย
ขอโทษขอโทษไปคำถามต่อไปเลยครับ
ครับผม
โอเคอ่ะแล้ว ให้กำลังใจแฟนๆในการกดบัตรหน่อย ถ้าเกิดสมมติเริ่มกดบัตรแล้วจะให้กำลังใจแฟนๆไงดีให้กดให้ทัน
นอนนอนแต่หัวค่ำนะครับ แล้วก็ตื่นให้เช้านะครับ8 โมงอะไรเงี้ยตื่นมา
ใช่ ใช่แล้วก็
standby ได้แล้ว
กินอาหารที่มีโปรตีนสูงจะได้มีแรงแล้วก็อย่าลืมใช้ไหมขัดฟันตอนกลางคืน
ใช่ครับ ใช่ครับผมแปรงฟันให้สะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ <laughs> อะไรวะเนี่ยเอาอะไรอ่ะ
เอางี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแหละเออ
เออครับผม
ครับ
โอเคอ่ะแล้วฝากผลงานหน่อยตอนนี้
โอเคสำหรับปีนี้นะครับออฟก็จะมี Cooking Crush นะครับที่เล่นกับกัน แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่าย The Jungle อยู่นะครับ แล้วก็กลางปีนี้เจอกันแน่นอน 20 เดือน 5 นะครับเบลูก้าคอนเสิร์ตครับ
จังเกิลนี่เพื่อนที่แบบ bad ใช่ปะ
จ้า
ว้าว
ส่งยังพอละอ่าฮะ
อ่ะโอเคครับผมก็ของผมนะครับก็มีซีรีส์เรื่องCherry Magic นะครับนั่นก็เป็น ซีรีส์ที่มีกลิ่นอายญี่ปุ่นเหมือนกันเพราะว่าเราซื้อลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นมาทำเนี่ยก็เป็นซีรีส์ ผลงานหลักของผมในปีนี้นะฝากติดตามด้วยนะครับก็จะเปิดกล้องอีกประมาณ 3 เดือนเลยนะครับ
แล้วก็คอนเสิร์ตล่ะ
คอนเสิร์ตก็คือคอนเสิร์ตเบลูก้านะ 40 Words Concert นะครับเตนิวออฟกันนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่น่าจะสนุกมากๆแน่นอนนะครับไม่น่าจะสิต้องสนุกมากๆแน่นอน
สนุกมากๆแน่นอนครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเคไหมฝากงานเจแปนหน่อยพรุ่งนี้อีกวันหนึง
อ๋อฝากงานเจแปน
อ๋อ
โอเคก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Japan Expo นะครับพรุ่งนี้ก็จะมีหัวหน้าของเรานะครับ มารับรางวัลที่นี่นะครับ ก็คือพี่สถาพรของเรานะครับ แล้วก็มีน้องณนนท์ของเรามารับรางวัลด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ใครที่อยากมาเจอเขาทั้งสองคนนะครับ ขอพี่ถาถ่ายรูปไว้เยอะนะครับ
พรุ่งนี้ถ้าผมมาก็อาจจะไม่เห็นผมว่าผมอาจจะแต่งเป็นซาโตชิอยู่อะไรเงี้ยอ่ะก็ทักกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ